สายฝนนี่แหละก็เพิ่นเฮาก็ช่วยเพิ่นตลอดหั้นนะ
เป็น เด็กน้อยกำพร้าเนาะกำพร้าพ่อแล้วก็ผัวทิ่มไปตั้งแต่ลูกยังน้อย
อืม อืม ไป
เราก็อยู่กับแม่เล่า
แม่น
ลามีมีพี่เหลือต้อนเล่าก็เลยไปตลาด
เอออันนั้นก็ลูกฝาแฝดคือกันเนาะอันนั้นก็ได้
อืมแต่ซื้อเครื่องมาให้หลานไอ้ฝนนำแล้วก็ปั่นมาทั้งพี่นำเนาะพี่น้องเอาบุญนำกันเด้อนี่แหละเราก็เลขหลานอยู่เฮิรนเฮาก็จะน้อยฉันเมื่อแล้วก็มีมีพี่เลยตอนนี้เฮาก็เลยนี่แหละบายดีตู้กินข้าวแล้วบ่เด็กหลานเล่าเนี่ยนอนแล้ว
อืม อืมนอนนะคนหนึง
อืมอืมนอนเนี่ยเห็นไหมพี่น้อง
ให้เห็นหำเห็นจ้อย
ปิดไว้ปิดไว้
เห็นจ้อย
นอน
เห็นจ้อยเออ
อันนี้ซื้อสายฟ้าแล้วก็ฝน
ไหนแม่คนนี้นี่ฮะ
ซื้อฝนนะ
เดี๋ยวว่าเมื่อแล้วถาม
ซื้อฟ้า ย่างไปตู้ไปซื้อเครื่องเถอะ
คอยเบิ่งอยู่ เออ
นี่แหละเลื่อนโคเลยบอกผู้เดผู้เลอนอนนี่มาเขามาเขา
นี่
หมดหมู่นี่แหละนอนนะ
มีพี่เหลือมาตอนอันนี้ชิ้นเอาชิ้นมาเฮ้อ
เออ ขอบหมกขอบใจ
แมนอันนี้อันเครื่องให้หลานเด้ออันคนละตู่ซื้อมาตอนหลานไอ้ผลก็คนละตู่คือกันเฮาก็ไม่มีเงินหลายดอก
นี่แห้ง เลย อืม
อันนี้ก็เอามาให้หลานผู้ละตู่
อืม
ก็อันนี้ อันนี้ก็เธอกีฬาก็คนละตู่กับหลานไอโฟนเดี๋ยวเอาสีนี้เฮ้อนี่ดิมีทรงน้ำกับอันนี้น้ำนี่อันนี้ก็เอาให้ผู้นั้นน้ำคนละตู่อันนี้นมเอาให้หลานน้อย
ขอบใจ
ที่ซื้อกองเยอะก็ย่านกินไม่หมดแล้วก็สิทิมหั้นนะมีหมักไม้
อืม แต่เดี๋ยวว่าเมื่อแล้วแล้วว่ะ
ยังยังไม่มา
คอยทางอยู่พอนั่นกะนะว่าเช้านั่นไปบ่นนั่นน่ะมาอีกแล้วว่ะเมื่อแล้วได้บะนี่ว่ะ
ยังยังไม่ได้มา
เรานำลูกว่ะเออ
เลย ก็เลยฮักกันมาแต่ตลาดไปซื้อเครื่องมานี่แหละซื้อให้เด็กน้อยเลย
อืม คือบ่ใส่ปลาทองคือบ่
ตลาดพระพุทธทอง
อืมมันเป็นน้ำมันทางเนี้ยนะ
โดยเฮาก็มีมีไปเลยดอกอันนี้เอาให้อันแสนหนึง
อือ ขอบใจ
เลย
มีแห้งให้เจ็บให้ใครให้กว้างให้ขวาง
เลยสาธุโดย
ให้หาเงินหาคำมาโชคให้หมานลูกเอ้ย
สาธุด้วยแม่
ลำรวย
คันมากะนั่นนี่แหละเฮาก็มีมีพี่เลอเฮ้อกะอีตนกะเบิ่งกันไปเนี่ยแหละแม่เอ้ย
อื ม เออ
เอานะ
นอน
เสียง
ป่าไปยังบ่ทันมาบ่
นี่
ปู่ยังบ่ทันป่ายังบ่ทันมา
ไปไปอีมากินข้าวง่ายนี้
เออ
จำเลยค่ะ
เออแม่ก็มาบ่
อืมห้องนี่มีเธอบริมา
อืมอันนี้มักมักแอปเปิลนี่นะซื้อมาจากพุ่นแล้วก็มาปั่นกัน
อืม
เอาไว้ให้หลานกินแม่อยากกินก็กิน โอ้ฮ้อนพอแล้วเนาะอยู่ในโฟนก็ได้
อืม หอนเลย
หลังกะสีเด้
เออ
เปิดมา
น้องตื้นนะออด
น้องตื่นเด้
อืม
เราแห้งเมื่อยมืดมือแลนน้ำหลาน
อืม
อืมเอาหลานคนเดียวเด้
ไปมือก็เด้อตู้เด้อที่ดีมี
ไป อ่า
ดีมีแห้งก็มาขอบใจ
แห้งจะกระไดโดย นู่นตาบ่เจ็บนี่
เออ
ไปออดมือ
นอนมือตาได้
โอ้ยมืดมือละโมในรถทีบ
อืมที่รถมดมือเมยเนาะ
และพี่น้อง อีต้นเล่าลูกสาวก็ไปเกี่ยวข้าว
เอาหลานสองคน
พอเด็กน้อยก็มีอยู่เอาแต่หลานสองคนอืมบ่ได้ง่ายได้เลี้ยงเด็กน้อยนี่กว่าสิแบบใหญ่ขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่เนาะเลี้ยงเด็กน้อยไปสินะพ่อผัดป๊าไปสินะไปเอาเมียใหม่ชีวิต
อืม
มันคือชีวิต
โอ้โซนเพิ่นก็กว้างใช่ไหมเพิ่นน่ะ
เออเราปลูกเราปลูกโสนไงแล้วเราดุได้
เดี๋ยวไปไปเบิ่งโซนเบิ่ง ดูเราดูดู
เราเป็นคนดุแต่ว่าเว้าถึงว่าเนาะไอ้คน
อืม
แบบ นี่เนาะ
บ่ดูก็จำเป็นแล้วบ่ดูก็จำเป็นแล้วสู้ชีวิตไปนี่ล่ะ
เพิ่น ลามาแต่ละเธอก็สิซื้อนมซื้ออะไรมาให้ถามไอ้ผลเลยไอ้ผลเลยสิให้
อืม เราก็ถามหาตลอด
เอาก็ถามหาเฮาว่าสินะนี่ดิป้าโกงแห้งไอ้ผลผู้
เออถ้าปลูกอย่างเนี่ย
นี่มักบวบนี่ฮะนี่เราปลูก ขนาดเอาหลานสองคนเนี่ยนี่ฮะหลานดื้อดื้อ
อืมแล้วเวลาว่างแล้วก็เราก็มา
ดื้อแท้ดื้อว่า
อันนั้นว่างตอนเราก็มาเฮ็ด
อืม
ลูกหลานรับแล้วก็มาเฮ็ด
นี่เดี๋ยวอันนี้ก็มักโทบ่เราปลูกนี่ฮะว้าหลายเลยพักเนี้ยกระถินคือเราปลูกบ่งไว้
เพราะว่าอยู่แถวนี้มันบ่มีตลาดตะลี่เด้ทุกคนมันบ่มีตลาดมันบ่มีว่องซื้อว่องขายแล้วก็มีแต่อันนั้น
พักนี้ อันนี้เฮิรนนี่ก็ลูกสาวเราบอกไอ้คนเฮ็ดให้เนาะ
เฮ็ดเอง อันนี้ลูกเขยเฮ็ดให้ลูกเขยเขาไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยพุ่นน่ะ
โอ้มีอีกผู้หนึงเนาะเราไปเฮ็ดอีก
เออเขาไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเขาบ่ได้มาเลยนะ
เออ
มาก็ฝากเงินมาเฮ็ดเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยบักก็หลายปีเพื่อสิแล้วเนี่ยฮะเราก็หาก็ได้เฮิรนใหญ่อยู่ละเบ้อ
ตะกี้เราก็อยู่ตูบนั่นแหละ
แต่ก็เราหาก็แต่ก็เราก็อยู่เฮิรนหลังน้อยๆอันนี้ก็ลูกเขยเพิ่นเฮ็ดให้นี่
พี่น้อง อันนี้ก็ดินอันอันนี้เนาะแบบ
ดินค่อยนี่ล่ะ
ดินพอไอ้ผล.